สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักนะคะ เป็นสถานะของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวมีนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ตอนนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยค่ะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีมีนสามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใครที่คิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของท่านนะคะ สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักนะคะ ของชาว ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวมีนนะคะ ใบแรกนะคะ mental repetition นะคะ เหมือนกับความรักในครั้งนี้นะคะ มันทำให้คุณคิดมากนะคะ ย้ำคิดย้ำทำนะคะ คิดเรื่องเดิมๆ คิดถึงเขานะคะ คิดถึงเขา คิดถึงอนาคตของความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ คิดซ้ำไปซ้ำมานะคะ บางทีเจอปัญหาอะไรที่มันจุกจิกกวนใจก็ มันเอากลับมาคิดอะนะคะ จนบางทีเราเครียดนะคะ เหมือนคนย้ำคิดย้ำทำไปเลยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ มันทำให้เราติดอยู่ในพลังงานลบๆนะ ทำให้ชีวิตของเราไม่ค่อยแฮปปี้ ไม่ค่อยสดใสนะคะ เหมือนตัวคุณพยายาม เหมือนเรารู้ตัวนะ แล้วเราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ Positive My People นะคะ เหมือนกับว่าเราพยายามปรึกษา เราพยายามคุยกับคนที่เหมือนกับว่าเขาคิดบวกนะคะ เพื่อทำให้ตัวเราเองเนี่ย เอ่อ สามารถคิดบวก แล้วก็เหมือนไปต่อกับชีวิตของเราได้นะ อืม คุณกำลังคิดหาคำตอบอะไรอยู่นะ Answer within นะ ตรงนี้นะคะ กำลังใคร่ครวญนะคะ ถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเอายังไงดีนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการนะคะ สำหรับความรักครั้งนี้ หรืออะไรคือสิ่งที่ควรจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของคุณนะคะ ทางเลือกของคุณคืออะไรนะ คุณกำลังหาคำตอบนะคะ ว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะ ชาวมีนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักของชาวมีนกันดีกว่านะคะ ขอดูเรื่องราวความรักของชาวมีนหน่อยนะคะ มีไพ่ของ Emperor ขึ้นมานะ ตรงนี้นะคะ อ่า เป็นสองใบเลยนะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune มีไพ่ของห้าไม้เท้านะคะ สองถ้วยนะคะ เอ้ย หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วย แล้วก็สิบดาบ เจ็ดดาบนะคะ แล้วก็ Strength นะคะ โอ้โอ แล้วก็หกถ้วยนะคะ แล้วก็เป็น The Sun นะคะตรงนี้ ค่ะ มาต่อกันนะตรงนี้นะคะ เรื่องราวของความรักของคุณนะตรงนี้นะคะ ใบแรกเป็น Emperor นะคะ น่าจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ชาวมีนนะคะ คนรักของคุณนะ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ หรือมีอายุแตกต่างจากคุณ ก็เป็นคนที่เก่งประสบความสำเร็จมาแล้วในระดับหนึ่งนะคะ เป็น Emperor นะคะ หรือเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าเป็น เป็นบอส เป็นเจ้านายนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีของคุณมาก่อนก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เหมือนคุณได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาอะนะคะ โดยที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะ เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่ทำให้คุณกับเขาต้องมาพบกัน ต้องมาเจอกัน มาร่วมงานกันนะคะ แล้วก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็เหมือนแก้ไขความขัดแย้งอะไรต่างๆที่มันเข้ามาหรือแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ แล้วมันทำให้คุณกับเขาเนี่ย มันเกิดเป็นความรักขึ้นมานะ ตรงนี้นะคะ แต่ท่ามกลางความรักตรงนี้นะคะ มันยังมีปัญหาอะไรหนักๆที่เข้ามานะคะ เหมือนกับว่าความรักของคุณตรงนี้นะคะ มันก็ มีอุปสรรคมีปัญหานะคะ หรือบางคนอาจจะเคยจบเคยเลิกลากันไปแล้วนะคะ แต่เจ็ดดาบนะคะ อาจจะแอบกลับมาคบกันใหม่ มาเริ่มต้นกันใหม่นะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเขาอ่ะมีความเป็นคู่ของคุณนะ Wheel of Fortune เหมือนกับเป็นพรหมลิขิตเป็นโชคชะตาที่ทำให้คุณต้องกลับมาเจอกัน กลับมาอยู่ในความรักครั้งนี้นะคะ ความรักที่อาจจะเป็นความรักซ้อนหรือความรักที่เปิดเผยไม่ได้นะ เจ็ดดาบต้องแอบคบกันอยู่นะคะ เหมือนกับคุณก็รู้สึกว่าตัวเขากับคุณเนี่ย มันไม่ได้มีข้อจำกัดนะ หรือว่าความแตกต่างเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนาต่างๆ ตรงนี้มันไม่ได้ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีอุปสรรคอะไรนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่ามันแฮปปี้อะนะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นทุกอย่างให้กับกันและกันนะ ตรงนี้นะคะ มีความหวานซึ้งตรึงใจต่อกันมากๆนะคะ อืม เหมือนตัวคนรักของคุณเนี่ยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีพร้อมแล้วทุกอย่างก็ได้นะคะ เนี่ยความเป็น Emperor ของเขา ความเป็น The Sun ของเขานะคะ เขาน่าจะมีครอบครัวที่แบบว่าดูแล้วมีสถานภาพมีอะไรที่ ที่คุณไม่สามารถที่จะไปเปิดเผยความสัมพันธ์ตรงนี้กับเขาได้นะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะว่าจะยังไง มีไพ่ของห้าสี่ถ้วยนะคะ เหมือนคุณไม่ได้แฮปปี้นะคะ กับการที่ต้องอยู่เป็นสถานะที่เป็นรักซ้อนแบบนี้นะ หนึ่งดาบนะคะ เหมือนคุณอยากที่จะตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ชาวมีนคุณก็เป็นคนที่เก่งนะ เป็นคนที่เป็นราชาหรือราชินีไม้เท้านะคะ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ทำงาน แล้วก็เติบโตในหน้าที่การงานได้ดีแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนชีวิตของคุณน่ะก็ ก็โอเคนะ กับเรื่องงานกับเรื่องอะไรแล้วอะนะคะ ห้าดาบนะคะ แล้วก็เก้าไม้เท้านะคะ แต่อาจจะมีในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นตัวถ่วง ทำให้คุณอาจจะต้องเสียสมาธิต้องขาดกำลังใจในการทำงานนะคะ Chariot นะคะ คนรักของคุณนะ คนที่อาจจะมาจากต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษานะคะ กับตัวคุณนะ ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นเก้าเหรียญ เป็นคนโสดนะ โสดหล่อๆ สวยๆ รวยๆ นะคะ ชาวมีน แล้วก็สามถ้วยนะคะ เหมือนคุณพยายามตัดใจจากเขานะคะ แต่เขาก็พยายามกลับเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะนะคะ เด็กถือถ้วยกลับเข้ามางอนง้อ กลับเข้ามาทำดีนะคะ กลับเข้ามาทำให้คุณใจอ่อนเห็นใจอะนะคะ เหมือนเขาพยายามให้ความหวังกับคุณนะ เขาเป็น Emperor ว่าแล้วคุณเป็น Empress ของเขานะ คุณเป็นคนที่เขินเขาอยากที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคตรงนี้นะคะ เราได้มาอยู่กับคุณน่ะนะคะ หลังจากที่แก้ไขปัญหาอุปสรรคก้าวไม้เท้า ที่มันทำให้เขาอะต้องติดอยู่ในความสัมพันธ์กับ เอ่อ ความรักครั้งก่อนของเขาอะนะคะขอดูต่อนะคะว่าจะยังไง สองเหรียญนะคะ เหมือนคุณไม่ได้มีความมั่นใจในความรักครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะให้สัญญายังไง คุณมองแล้วนะคะว่ามันอาจจะเหมือนเขาอะอาจจะเจ้าชู้นะคะ เขาหลอกให้คุณฝัน หลอกให้คุณหวังหรือเปล่า ความเป็นเก้าถ้วยของเขานะคะ เพื่อที่เขาจะได้มีทางเลือกนะคะ เพื่อที่เขาจะได้แบบ เอ่อ มีทั้งฝ่ายนู้นนะคะ แล้วก็ยังมีคุณอยู่ในชีวิต สามเหรียญนะคะ แล้วก็หกเหรียญสองถ้วยนะคะ อืม เหมือนตัวเขานะคะ อยากที่จะขอโอกาสจากคุณนะ ตรงนี้นะคะ กลับมาด้วยความรักความเข้าใจนะคะ พยายามขอโอกาส ของอนง้อคุณมากๆนะคะ อืม เหมือนกับคุณก็จะใจอ่อนกับเขาจริงๆนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนคุณพยายามที่จะตัดใจ พยายามเลิกกับเขานะคะ ไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะคะ เขาก็พยายามกลับเข้ามางอนง้อคุณนะ ตรงนี้นะคะ ครั้งนี้คุณพยายามที่จะห่างออกมานะคะ พยายามที่จะไม่ติดต่อ พยายามที่จะตีตัวออกห่างนะคะ หกดาบนะคะ พยายามกลับมาโฟกัสนะคะ กับหน้าที่การงานกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะ ตรงนี้นะคะ ชาวมีน อืม เหมือนตัวคุณอะนะคะ กำลังที่จะเดินออกมาจากชีวิตของเขาได้แล้วนะ มีไพ่ของแปดถ้วยนะคะ คุณไม่อยากติดอยู่ในบ่วงของความรักนะ ติดอยู่ในบ่วงของความรักซ้อน ความรักสามเศร้านะคะ คุณอยากออกมาแล้วนะคะ นี่น่าจะเป็นคำตอบของคุณที่คุณพยายามใคร่ครวญนะคะ พยายามคิดมาตลอดนะคะ ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้นะ แล้วมันทำให้คุณไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขอะนะคะ สองดาบนะคะ แล้วก็ Judgment แล้วก็อัศวินไม้เท้า The Fool นะคะ มีไพ่ของหกไม้เท้า อืม เหมือนกับตรงเนี้ยนะคะ ในท้ายที่สุดแล้ว คุณน่ะ หลังจากที่ลังเลมานานนะคะ คุณรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องจบนะ ตรงนี้นะคะ ไพ่ของ Judgment ที่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าอยากให้หมดเวรหมดกรรมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ตัวคุณอยากกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ อยากมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากเป็นโสด อยากอิสระนะคะ เนี่ย แล้วคุณก็จะกลับมา เอ่อ เขาเรียกว่าพยายาม พยายามออกห่างนะ พยายามที่จะกลับมาเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ พยายามจนสำเร็จนะคะ ในครั้งนี้นะคะ นี่น่าจะเป็นคำตอบของคุณนะ ตรงนี้นะคะ ที่เหมือนกับคุณเลือกแล้วนะคะ ไม่อยากที่จะทุกข์ ไม่อยากที่จะไปโฟกัสกับเรื่องความรักที่มันทำให้คุณเจ็บปวด มันเหนี่ยวรั้งชีวิตของคุณไว้นะคะ คุณอยากเป็นอิสระ คุณไม่อยากเจอความกดดันนะคะ ของคนที่ไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้นะคะ ในชีวิตของคุณนะคะ หรือคนที่รักคุณเขาก็อาจจะคอยเตือนก็ได้นะคะ ว่าไม่ควรที่จะไปยุ่งนะคะ กับคนคนนี้นะ คุณก็เลยคิดว่าคุณออกมามีอิสระ นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ชาวมีน อ่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูฝั่งเขากันนะ เขาจะทำอย่างไรบ้างนะคะ ตรงนี้ เขาจะทำอย่างไรบ้าง สองไม้เท้านะคะ เหมือนเขายังรอคุณอยู่นะ ตรงนี้นะคะ ชาวมีน นั่นเฟลลี่บ่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> The World นะคะ แล้วก็เก้าไม้เท้านะคะ อืม แล้วก็ Temperance หก เหรียญนะคะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ พอคุณจากเข้ามานะ ตรงนี้นะคะ The World โลกเขาเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ มีไพ่ของเก้าไม้เท้าเข้ามานะคะ เขารู้สึกว่าชีวิตเขามันเต็มไปด้วยอุปสรรคนะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เขาขาดคนที่เข้าไปทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมันมีสีสันนะคะ ความเป็น Temperance นะคะ ความเป็น ค่ะ เหมือนโลกของเขาตรงนี้นะคะ เอ่อ สีสันความสุขหรืออะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ มันห่างหายไปจากชีวิตของเขานะคะ Temperance มัน มันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เขาอยากกลับมางอนง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าเขาเหมือนอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาอะนะคะ อยากให้กลับไปนะคะ ช่วยเติมความสุข เติมความหวังนะคะ ให้กับตัวเขานะคะ High Priestess นะคะ แต่เขาก็ยังไม่หา ไม่สามารถที่จะให้สถานะ ที่มันชัดเจนกับคุณได้นะ ไพ่ของราชินีพระจันทร์นะ ตรงนี้นะคะ อืม แต่เหมือนกับว่าสี่ดาบอะ เขายังให้คุณรอให้ความหวังกับคุณนะ ที่จะมาสร้างโลกใบเดียวกันกับเขาอะนะคะ The Fool นะคะ เหมือนเขาพยายามให้สัญญานะว่าสักวันหนึ่งอะ เขาจะเป็นอิสระให้ได้นะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขานะคะ เขาจะหลุดออกมานะคะ เขาจะกลับมาเป็นโสด เขาจะมา มาให้ความรักที่ชัดเจนกับคุณนะคะ ความเป็นสองถ้วยนะคะ ให้ความรักให้ความเข้าใจกันนะคะ เป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ จะมาอยู่ดูแลกันนะคะ อืม เนี่ย เขาจะจบกับความรักครั้งเก่าหรืออะไรตรงนี้มาให้ได้นะคะ อืม เหมือนเขาให้สัญญาอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะเหมือนกับครั้งเก่าๆหรือเปล่านะคะ ที่ตัวคุณเองเนี่ย ก็อาจจะเคยรู้สึกว่าเขาก็พูดอย่างนี้มาตลอดหรือเปล่านะคะ อ่ะไหนขอดูฝั่งของคุณสิ คุณจะเชื่อเขาหรือเปล่า เขาจะยังไงนะคะ ราชาเหรียญนะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบร่ำรวยนะคะ ราชาเหรียญหรือราชินีเหรียญ เจ็ดถ้วยนะคะ เหมือน เขาทำให้คุณฝันน่ะนะคะ ฝันหวานนะตรงนี้นะคะ ว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างหรือมีอะไรที่มันร่วมกันนะตรงนี้นะคะ The Star นะคะ คุณอาจจะหวัง คุณอาจจะฝันนะว่าสักวันหนึ่งอ่ะจะได้อยู่กับเขานะคะ อย่างมีความสุขนะ แต่ปัจจุบันนะคะ สี่ถ้วยนะคะ มันไม่เป็นอย่างที่คุณหวังเลยนะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณฝันคุณหวังไว้นะคะ คุณต้องสู้เพียงลำพังนะตรงนี้นะคะ ราชาหรือราชินีดาบ อืม คุณต้องสู้เพียงลำพังนะคะ แต่เหมือนกับตัวเขาอะนะคะ มีคนที่เขาคอยเอาใจเขาคอยดูแลอยู่แล้วนะ ห้าดาบนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าที่เขาเคยสัญญากับคุณเนี่ยนะคะ มันคงเป็นไปไม่ได้ มันคงทำไม่ได้นะคะ เหมือนคุณไม่เชื่อเขาอีกแล้วนะคะ High Priestess นะคะ เหมือนคุณไม่อยากอยู่ในสภาวะนะคะ ของการเป็นมือที่สามอีกแล้ว คุณยังรักเขาอยู่นะ สองถ้วยตรงนี้นะคะ The Sun แล้วก็เก้าไม้เท้า แล้วก็ Temperance อืม เหมือนกับว่าคุณยังรักเขาอยู่นะคะ แต่ว่าตัวเขาอะนะคะ เขาก็มีครอบครัวนะคะ ที่ดูมันสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคมากๆนะคะ คุณก็ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของใครนะ ตรงนี้นะคะ Temperance คุณก็เลยคิดว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง คุณต้องจบทุกอย่างแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ Temperance ตรงนี้ แปดดาบนะคะ แล้วก็สี่ดาบ หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ Magician นะคะ อืม เหมือนกับตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่า มันเป็นไปไม่ได้นะ มันมืดแปดด้าน มันไม่ทำเป็นไปได้นะคะ คุณก็เลยขอ ออกมาจากความรักตรงนี้นะคะ Temperance เปลี่ยนแปลงนะ สี่ดาบ กลับมาเยียวยาหัวใจของตนเองนะคะ กลับมาหยุดพักนะคะ หัวใจของคุณบอบช้ำมามากเหลือเกินนะ ชาวมีนนะคะ คุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะ แล้วเหมือนกับว่าคุณอาจจะเจอใครคนใหม่นะคะ Magician นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ เหมือนเขาเข้ามานะคะ ให้ความสนใจให้การดูแลคุณนะคะ มาเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณก็ได้นะคะ อืม มีไพ่ของหนึ่งถ้วยนะคะ เขาทำให้คุณรักเขานะ ตรงนี้นะคะ Magician คนนี้ อุ๊ย แมว โอ้โอ้ย มาถึงก็ ทำโต๊ะไพ่แม่เลย หยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> ขออภัยนะคะ ค่ะมาต่อกันนะตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะ คนที่เข้ามานะคะ เขาอาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลเหมือนเดิมก็ได้นะตรงนี้นะคะ แต่ว่าเขาเก่งมากๆ เขาน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเดิมนะ ตรงนี้นะคะ เมจิเชียนนะคะ เหมือนเขาเข้ามาเสกเวทมนต์อะไรไม่รู้นะคะ ทำให้คุณคลายความทุกข์คลายความเศร้านะคะ แล้วเหมือนกับว่า คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขานะ คนรักของคุณตรงนี้นะคะ ความรักครั้งใหม่นะคะ ที่เหมือนกับว่าเขาเหมือนมีเวทมนต์ที่ทำให้คุณตกหลุมรักเขา แล้วก็คลายความทุกข์ความโศกความเศร้าไปนะ ตรงนี้นะคะ อืม ราชินีเหรียญนะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่าราชินีเหรียญจะมาพร้อมกับอะไร พร้อมกับแฮงแมนนะคะ มีไพ่ของสามดาบนะคะ แล้วก็สองดาบ แล้วก็ไฮโรแฟนต์นะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้า ว้าว แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ ตรงนี้เหมือนกับว่า อืม ความรักตรงนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่คุณน่ะนะคะ เคยรอคอยความรักแบบนี้มานานมากๆแล้วนะ ตรงนี้นะคะ แต่ที่คุณได้เจอ คุณกลับเจอกับความรักที่เป็นความทุกข์นะคะ ความรักซ้อน ความรักที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จนคุณแทบจะไม่เชื่อมั่นในความรักนะ แต่ความรักตรงนี้ที่เขามีให้คุณน่ะนะคะ เขาพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นนะ ว่าเขารักคุณจริง เขาเป็นคนดี เป็นคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ จริงจังจริงใจกับคุณนะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งดาบนะคะ ก็เลยทำให้ตัวคุณเองนะคะ ชาวมีนน่ะ เหมือนคุณ เหมือนคุณเชื่อมั่นในตัวเขา เหมือนคุณกล้าตัดสินใจนะคะ ที่จะไปต่อกับความรักครั้งนี้นะคะ ความเป็น เอ่อ คนดีของเขานะคะ ความชัดเจนของเขานะคะ แล้วก็ความพร้อมนะคะ ในการที่จะได้อยู่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ การได้เป็นคู่กับคนดีๆสักคนหนึ่ง ใครที่จะเข้ามาดูแลชีวิตของเรานะ ตรงนี้นะคะ ในท้ายที่สุดนะ อาจารย์ว่าชาวมีนนะคะ หลังจากที่ คุณได้เจอความรักที่มันร้ายๆแล้วตรงนี้นะคะ Positive Mind People คุณจะได้เจอกับใครสักคนนะคะ ที่เป็นคนที่จิตใจดี คิดบวกนะคะ ทำให้คุณแฮปปี้ ทำให้คุณมีความสุขนะคะ เนี่ย แล้วเขาให้คำตอบนะคะ ว่าความรักคืออะไรนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย เหมือนกับมีชีวิตใหม่ มันพลิกชีวิตของคุณไปเลยก็ได้นะคะ ชาวมีนนะ อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ในเรื่องความรักตรงนี้ที่เข้ามานะคะ นั้นความรักที่ที่คุณได้เจออยู่นะ รักซ้อนหรืออะไรตรงนี้มันอาจจะเป็นวิบากกรรมทางความรักนะคะ เมื่อไหร่ที่เรา move on เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราจะไปต่อความรักของเราอะนะคะ มันก็อาจจะเป็นการจบกันไปนะคะ จบหมดเวรหมดกรรมกันไป แล้วก็คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ ที่ดีงามนะคะ ที่ดีต่อใจของคุณนะ ชาวมีนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์มาดูให้นะคะ ขอดูพลังงานความรักหน่อยนะคะ พลังงานความรักของคนที่ความไม่ที่ไม่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวมีนนะคะ rejection นะคะ ความรักที่เป็นไปไม่ได้ มันถูกปฏิเสธนะ ตรงนี้นะคะ Pay attention to sign นะคะ ความรักที่มันเหมือนกับว่ามันมีปาฏิหาริย์เข้ามานะคะ เป็นปาฏิหาริย์ที่คุณน่าจะรอมานานแล้วตรงนี้นะคะ How teachable are you นะคะ ความรักใหม่ที่เข้ามาเนี่ยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนดูเด็กลงทำตัวน่าเอ็นดูนะคะ เหมือนเขาทำให้คุณว่านอนสอนง่าย คุณเชื่อฟังคุณเชื่อมั่นในตัวเขานะ เป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าจะยังไงนะคะ ดูไพ่ของ Romance Angel กันหน่อยนะคะ มีไพ่ของ Codependency นะคะ มีไพ่ของ This could be the one Soulmate ว้าว ในที่สุดนะอาจารย์ว่าชาวมีนนะคะ คุณจะได้เจอกับคู่แท้ของคุณแล้วนะคะ คู่แท้ของคุณนะคะ คนที่เป็นที่พึ่งให้กับคุณได้นะคะ คนที่คุณเรียกร้องนะคะ ว่าให้ เอ่อ จักรวาลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยประทานนะคะ คนที่เป็นโซเมทนะคะ คนที่เป็นคู่แท้ของคุณมาให้นะคะ แล้วในที่สุดนะคะ คุณก็จะได้เจอนะคะ กับคู่แท้ของคุณนะคะ อืม เจอกันสักทีนะ หลังจากที่คุณเจ็บช้ำกับความรักมามากแล้วนะคะ ชาวมีน เดี๋ยวมาดูซิว่า แล้วคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่เกิดวันไหน ลัคนาราศีอะไร ธาตุอะไรนะคะ ดูซิ ลีโอนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ลิบ้านะคะ ชาวลัคนาราศีตุลธาตุลมธาตุสิงห์ธาตุไฟค่ะ เทอรัสนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภธาตุดินค่ะ ยังไม่ซ้ำกันเลยนะคะเนี่ย เอิร์ธนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรพฤษภแล้วก็กันค่ะ วีนัสนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เจมินายนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะคะ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่กุมนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนค่ะ ธาตุลมค่ะ จูปิเตอร์นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ น้องแมวเล่นกันแรงจังเลย อ่ะ กุมมาจริงๆนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ควาริอุส ธาตุลมค่ะ ธาตุลมมาครบเลย คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ธาตุน้ำไปไหนหมดนะคะ คนที่เกิดธาตุไฟนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ สิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ พิสิทธิ์ธาตุน้ำนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกลัคนาทุกวันเกิดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันดีกว่านะคะ กับไพ่ชุด ชุดนี้ดีกว่านะคะ มีไพ่ของ Heighten Your Vitality นะคะ คุณต้องเพิ่มกำลังใจ เพิ่มความเข้มแข็งในตัวคุณนะคะ กล้าตัดสินใจนะคะ กล้าทำในสิ่งที่มันถูกต้องดีงามต่อใจนะ ตรงนี้นะคะ Make a decision นะคะ ต้องกล้าตัดสินใจนะ ตรงนี้นะคะ ถ้าอะไรที่มันไม่ดีกับชีวิตเนี่ย บางทีมันก็จำเป็นนะคะ ที่จะต้องแบบจบกันไปนะ Empowerment นะคะ คุณจะได้เจอกับชีวิตใหม่นะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันอาจจะทำให้ไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งชีวิตของคุณแล้วนะคะ คุณจะไปต่อได้นะคะ Assurance นะคะ คุณจะได้เจอกับความรักนะคะ ที่เป็นคู่แท้ของคุณ Soulmate นะ Assurance นะคะ เป็นความรักที่เคยอธิษฐานขอกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็ได้นะ เป็นความรักที่ เคยเป็นคู่กันมานะคะ ตั้งแต่ชาติภพก่อนนะคะ เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในชาติภพนี้นะคะ แต่หลังจากที่คุณอาจจะต้องเจอกับวิบากกรรมทางความรักนะคะ ไปก่อนนะคะ เราถึงจะได้เจอความรักที่เป็นคู่แท้ของคุณนะ จิตวิญญาณแห่งรักแท้สองดวงนะคะ ในที่สุดก็จะได้มาเจอกันสักทีนะคะ โชคดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ตอนนี้ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ อาจารย์ก็เป็นกำลังใจกับทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ